ต้องเดินคลองใหม่
เดี๋ยวให้ดูรูปจะเอาประมาณนี้ เอ๊ะ ถ้าแบบนี้มันจะมีผลอะไรไหมเนี่ย เนี่ยที่มันเลื้อยไปข้างล่างก่อนแล้วค่อยโผล่ออกมา ยางมันจะโดนไอร้อนป่ะอย่างเงี้ย
ไม่ครับห่างอยู่พี่
ห่าง อ๋อเหรอ
ตอนขี่ไม่มีผลนะ
อืม
เพื่อความสวยงาม
อืม
เดี๋ยวเอาประมาณนี้เดี๋ยวส่งรูปนี้ให้ดีกว่า
แล้วแต่ อยากได้ประมาณนี้ใช่ไหม
นี่ อันนี้คือท่อผมนะครับที่สั่งมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท โอ้โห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 ความลั่นไม่ต้องพูดถึง ทรงเรียกจ่าทรงเรียกจ่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะได้ขับรถท่อผ่านะครับผมนี่ เป็น อี พี สุดท้ายแล้วที่ผมจะได้ขับรถท่อผ่า เพราะว่าวันนี้จะเอาท่อไปเปลี่ยนนะผม ก็จะเป็นทรงอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมนี่ ขับรถมาตั้งสองปีแล้ว เพิ่งจะเอาท่อไปเปลี่ยนกับเขา เงียบๆชักอยู่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ต้องเอาใจคนดู เดี๋ยวมีรถมาเดี๋ยวลองฟังเสียงท่อผ่าเป็นครั้งสุดท้ายครับที่เราจะเปลี่ยน นี่ เสียงท่อผ่าเป็นไง มันก็นิ่มๆแบบผู้ดีผู้ดีนะ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนิดนึงเนาะ เบิ้ลเยอะไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกรงใจ
Okay.
ไปพอมีเสียงแต่ว่าได้ยินไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ สำหรับท่อผ่าเนาะ ก็ท่อใบนี้เวลาเข้าด่านก็ไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะโบกเลยนะครับ เพราะว่าผ่านฉลุย อืม ก็เหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนก็คือว่าเวลาทำคลิปแล้วมันดูไม่ค่อยสนิท เอ้ย มันดูไม่ค่อยสนุกนะครับผม เสียงท่อมันไม่ค่อยเข้ากล้องเท่าไหร่ ต้องจำใจไปเปลี่ยนนะ เพราะว่าเพื่อให้ได้อรรถรสการรับชมที่ดีขึ้น
Wow.
แต่ ส่วนตัวเป็นคนที่สุภาพมากในการขับรถนะครับ ชอบขับเงียบๆไม่ค่อยอยากมีเสียงเท่าไหร่ เฮ้ยคันหน้านี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย โตโยต้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหยังแจ่ม ก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยถ้าผมเจอด่านผมก็คงไม่รอดแล้วท่านผู้ชม ต่อจากนี้ไป เดี๋ยวไฟเขียวจะลองอัดส่งท้ายท่อผ่าสัก หนึ่งซิงเกิลนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> ส่งท้ายส่งท้าย ก็ร้านที่จะไปเปลี่ยนนะครับก็เป็นร้านเดิมที่ผมไปเปลี่ยนยางรอบล่าสุดเลยนะครับเป็นร้านชื่อว่า Moto Instant นะครับผม ตั้งแต่อยู่พิษโลกมาเนี่ยผมเอ่อรู้สึกว่าร้านนี้โอเคสุดนะร้านแต่งบิ๊กไบค์ในพิษโลกเนี่ยผมเคยไปประมาณสามร้านสามร้านดังๆในพิษโลกกันนะแต่ว่ามาร้านนี้รู้สึกว่าโอเคสุด งานดีสุดนะ เออไม่พูดเยอะแล้วกัน แต่มากี่รอบกี่รอบก็เลยร้านตลอดเลยนะ เออ จำร้านไม่ค่อยได้เท่าไหร่ จำได้แค่ว่ามันจะเป็นตึกแถวนะ อ่าอ่านี่แหละเจอละเจอละเจอละ เอ้ยรอบนี้ไม่เลยร้านเว้ย <laughs> เอ้าร้านเปิดยังเนี่ย น่าจะเปิดแล้วแหละ ไว้ข้างในมีรู้สึก มีดูคติจอดอยู่ด้วย นี่ฮะร้านโมโตอินสแตน
ต้องเดินคอใหม่
ก็ก็คือต้องเอาหม้อพักออกใช่ไหม
ใช่ ตัดหม้อพักและสวม
เดี๋ยวให้ดูรูปจะเอาประมาณนี้ อืม เอ้ยเดี๋ยวส่งให้ในนนท์เนาะ
ส่งให้
เอ๊ะถ้าแบบนี้มันจะมีผลอะไรไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยที่มันเลื้อยไปข้างล่างก่อนแล้วค่อยโผล่ออกมา
อ๋อคองอ
ข้องอเหรอ
คอขดเขาเรียกขด
อืม
ยางมันจะโดนไอร้อนป่ะอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่
ไม่ครับห่างอยู่พี่
ห่างอยู่พี่
อ๋อเหรอ
ตอนขี่ไม่มีผลนะ
อืม
เพื่อความสวยงาม
อืม
เดี๋ยวเอาประมาณนี้เดี๋ยวส่งรูปนี้ให้ดีกว่า
แล้วแต่ อยากได้ประมาณนี้ใช่ไหม
เอฟ ซี เรียกร้องมา <laughs> เนี่ยรถในร้าน โอเคครับตอนนี้ก็ทำการบอกช่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะเอาทรงไหนนะครับผม ก็ ทรงที่ผมจะเปลี่ยนก็เป็นแบบนี้เลยประมาณนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง นี่ เซฟรูปมาจาก Google นะ นี่ คอมันจะเลื้อยลงไปข้างล่างนิดนึงก่อนนะ แล้วค่อยแบบเลื้อยมาข้างบนแบบนี้เลย นี่ นี่นะ ไม่อยากเอาแบบยิงตรงออกมาเงี้ย แบบยาวๆเงี้ยมัน จำเจเกินเนาะ นี่เราต้องแบบไม่เหมือนใคร โอเคครับผม นี่ครับ เป็น ภาพสุดท้ายที่จะได้เห็นคอขาละ นี่ฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นท่อ Sc นะครับผม นี่ อ๋อนี่นะ อันนี้ท่อแท้ใช่ไหม อ๋อ นี่นะ เนี่ย Sc Project ท่อแท้ ของแท้ ของแท้ เอ้า เฮ้ย ของแท้ทำไมสติ๊กเกอร์เป็นอย่างงี้วะ เออ ท่อแท้เหมือนที่สังเกตมันจะมีนี่นะ ซี อาร์ ที อะไรเนี่ย แต่ผมซื้อของก๊อปมา แต่มันแกะ ดูแล้วมันก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆ คล้ายๆกันเลย ซื้อมาแค่พันหก เออ เออ คล้ายๆ คล้ายๆ เดี๋ยวให้ดู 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 เนี่ย ก็กำลังจะเปิดร้านเอารถออกมาข้างนอกครับผม นี่ อันนี้คือท่อผมนะครับที่สั่งมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท เดี๋ยวไปดูกับท่อแท้กันว่าจะ เหมือนกันขนาดไหน นี่ นี่เป็นไง เป็นไง เออ ใกล้เคียงกันไหม ใกล้เคียงกันนะ ดูดิ ไปดูลายคาร์บอนชัดๆ ก็อันนี้ อันนี้ อันนี้คือข้อท่อก๊อปนะ แต่ว่ามันก็เป็นคาร์บอนแท้นะตรงปลายนะ เออ นี่นะ ก็จุดที่สังเกตเห็นก็จะเป็นตรงนี้แล้วเนี่ย อ่ะ เห็นไหม ตรงภาษาอังกฤษเนี่ย เห็นไหม มันจะเขียนไม่เหมือนกันเนี่ย เออ แล้วก็ตรงปลายเป็นไง ตรงปลายก็ เป็นสีนี่นะ สีรุ้งนะ แต่ว่าท่อก๊อปมันจะเป็นสีนี้นะ ส่วนด้านในก็ดูแล้วก็มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ มันก็คล้ายๆกันนะ ดูดิ ข้างใน เออ สติ๊กเกอร์ก็ สติ๊กเกอร์แปะเหมือนกัน ผมก็ลอกแปะเมื่อกี้เลย ก่อนจะมานะ เอามาแปะนี่ สติ๊กเกอร์ เออ คล้ายๆคล้ายๆกับ แซด แปดร้อย แต่ว่า แซด แปดร้อย คันนี้แต่งลงตัวมากครับผมเนี่ย ช่างบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆจะได้ครับผมก็เดี๋ยว ตอนเย็นมาดูผลงานอีกทีหนึ่งครับผมก็ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับผมไป
Six and a half hours later.
โอเคตอนนี้ก็ ถึงตอนเย็นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็วันนี้มาเอารถครับเดี๋ยวให้ดูสภาพรถ ท่อใหม่ท่อใหม่ Sc Project ไงทรงได้ไหมทรงได้ไหม อันนี้ก็สั่งทำพิเศษครับ ปกติท่อเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันจะ ตรงมาเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้บอกช่างให้ว่าบอกช่างเขาว่าให้ โค้งโค้งออกมาจากด้านในแบบนี้นี่เป็นไง เป็นไง ทรงท่อจะไม่เหมือนใครนะการวางไงนะมันจะโค้งมาจากข้างในอย่างงี้นี่ นี่ครับนี่ครับ จะบอกให้ช่างสร้างจุดยึดใหม่นะนี่จุดยึด ตรงนี้ไปกับจุดตรงนี้นะนี่ จะได้ไม่ต้องมายึด กระบอกเอ้ยอะไรจะไม่ต้องมายึดปลายท่อกับพักเท้านะ ก็จะเอาไว้ทิ้งๆแบบนี้ได้เลยนี่ โอนเงินให้ช่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองฟังกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไง Sc Project โอ้โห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  นะ ความลั่นไม่ต้องพูดถึง ทรงเรียกจ่าทรงเรียกจ่า เอ้ ให้ฟังข้างหลังให้ฟังข้างหลัง ขนาดฟังแค่นี้รู้สึกว่า <laughs> ไม่กล้าขับเลยทีเดียว ฟังขนาดนี้แล้วรู้สึกไม่ค่อยกล้าขับเท่าไหร่นะ เบิ้ลเบิ้ลสักนิดนึงแล้วกัน โอเคโอเคโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ อ๋อนี่มีสติ๊กเกอร์ทางร้านมาให้ด้วย
ใช่ครับ
Moto Instant นะผมเนี่ยโอ้เมื่อกี้เปิดได้รู้สึกลั่นมากเลย ทรงเรียกจ่าทรงเรียกจ่าทรงจ่าชอบ โอเคก็ เดี๋ยวรอมาฟังตอนขับกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเตรียมหมวกกันน็อกก่อนเนาะ โอเค ทำการใส่หมวกเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนี่
ขอบคุณมากนะครับพี่
โอเค ลั่นแน่เลยมาเรามาฟังตอนขี่ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โอ้ ลั่น นี่นะ เป็นหนึ่งในตองอู โอ้ เดี๋ยวรีบดับก่อน <laughs> อู้ ลั่นลั่นมากลั่นแบบโคตรลั่นสุดยอดมากก็นี่นะเปลี่ยนท่อไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็น่าจะถูกอกถูกใจสายลั่นนะครับผมก็ที่ผมเนี่ย ขับแบบเงียบๆมาสองปีก็ดูนี่เนี่ยเห็นไหมซอยเข้าบ้านมันจะเป็นแบบสองฝั่งจะเป็นกำแพงใช่ไหมขับมาจะดังมากหนวกหูเขาเนี่ยเห็นไหมเป็นในซอยเห็นไหม แล้วข้างบ้านตรงนี้ก็เป็นค่ายทหารเนาะนี่แต่คราวนี้ ทำเพื่อคนดูนะครับผมนี่ Sc Project สายลั่น ลั่นแบบลั่นลั่นมากๆโอ้ ลั่นจนไม่กล้าขี่เลยก็ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนมาเอาใจ เอฟ ซี ครับผมก็อย่าลืมว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมได้ทำการเปลี่ยนตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ด้วยครับผมว่าท่อน่าจะดังกว่านี้เนาะเพื่ออรรถรสในการรับชมคลิปนะครับผมก็ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองทดสอบ performance กันว่ามันแตกต่างจากท่อเดิมมากแค่ไหนวะเพราะว่าท่อเดิมเนี่ยมันหนักมากครับพอเปลี่ยนท่อใบนี้มารู้สึกจะเบาขึ้นนะ โอเคประมาณนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่งานดีงานดีนี่ ใช้ได้ใช้ได้